มาติดตามกันต่อนะคะ ชาวนาโคราชได้มีการกางเต็นท์นอนเฝ้าข้าวเปลือกนะคะ หวั่นว่าจะมีโจรย่องมาขโมยข้าวเปลือกกลางดึก เพราะว่าตอนนี้ข้าวมีราคาที่ดีค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวนาในจังหวัดนครราชสีมาต่างพากันนำเต็นท์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆ เพื่อมานอนเฝ้าข้าวเปลือก หลังจากในระยะนี้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวนาปีกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ต้องนำข้าวเปลือกมาตากผึ่งแดดเอาไว้บนถนน เพื่อเป็นการป้องกันคนร้ายที่อาจจะฉวยโอกาส เข้ามาขโมยข้าวเปลือกที่ตากไว้บนถนนในระยะนี้ค่ะทางด้านของนางเกษณีจันอินนะคะอายุ 60 ปี ชาวนาในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวว่าปีนี้ราคารับซื้อข้าวเปลือกสดนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 10-11 บาท นับว่าเป็นราคาที่รับซื้อข้าวที่ดี โดยในปีนี้ได้มีการลงทุนปลูกข้าวนาปี ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิจำนวนกว่า 7 ไร่ด้วยกัน โดยนำข้าวเปลือกนะคะมาตากผึ่งแดดไว้บนถนนข้างทางบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน จึงต้องออกมานอนเฝ้า เพราะในปีที่ผ่านมาเคยมีโจรขโมยนะคะข้าวเปลือกของชาวนาในพื้นที่ของอำเภอใกล้เคียง ส่วนใหญ่จะออกขโมยในช่วงของตอนค่ำๆซึ่งจุดที่ตากข้าวส่วนใหญ่ไม่มีกล้องวงจรปิด จึงต้องออกมากางเต็นท์นอนเฝ้าข้าวเปลือก เพราะว่ากลัวในส่วนของโจรจะมาขโมยข้าวเปลือก เนื่องจากว่าปีนี้ราคาข้าวเริ่มมีราคาที่ดีขึ้นค่ะ